สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจัดตุ้ยวิทย์อาร์ต อี พี ที่ แปดสิบเก้า นะฮะ
ครับผม
ก็ยังมีอีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะฮะ ที่ถือว่า
พลาดไม่ได้
a must นะ ที่ต้องหาโอกาสเข้าไปชมนะฮะก็คือชื่อเต็มว่า
มัสใช่ใช่ อ่า
Victoria and Albert Museum
อ่า
นะฮะ
ซึ่งชื่อนั้นก็มาจากคนสำคัญในประวัติศาสตร์ ก็คือพระสวามีของควีน Victoria
ครับ
ซึ่งช่วง period ที่อังกฤษเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุด ช่วงรัชกาลที่สามถึงห้านึกออกไหมฮะ
อืม ครับ
ที่ขยายอำนาจที่เราเรียกว่า
ใช่
Victorian period เนี่ยช่วงนี้หกสิบสาม
อืม
หกสิบสี่ ปี
ครับ
ที่ท่านครองราชย์
ครับ
อันนี้พระสวามีเนี่ยก็จะเหมือนตำแหน่งเหมือน Duke of Edinburgh
อืม
คือเป็นสามีของควีนที่เป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
โอเคมาที่ครองราชย์นะครับ แล้วก็ตั้งในปีนั้นเลย แล้วก็ Prince Albert เนี่ยเป็นคนให้ไอเดียว่าควรจะมี museum มีคล้ายๆเป็นสถานที่สำหรับ
ประชาชน
ใช่ได้ศึกษาหาความรู้จากไอ้
ครับ
manufacture จริงๆก็ตอนแรกๆเขาคงพวกผลิตภัณฑ์พวกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ที่มาอะไรเงี้ยแล้วก็ในที่สุดมันก็เก็บพวก decorative art เยอะพวก
ครับ อืม
ของใช้เก่าๆอะไรเงี้ยนึก antique อะพูดง่ายๆ
ครับ อืม
นะฮะที่เราไปดูกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเอ่อเรียกว่างานที่เป็นเหมือนงานเป็นต้นฉบับปูนปลาสเตอร์เนาะของหลายๆอย่างแล้วก็มีเรื่องตลกว่าเอ่อตะกี้เห็นรูปเดวิดแวบๆเนี่ยคือฟลอเรนซ์เนี่ยส่งเดวิดมาให้กับควีน
อืม ครับ อืม
Victoria และเดวิดมันก็แก้ผ้าเปลือยใช่ไหม
อืม ครับ
ของไมเคิลแองเจโลและช่วง Victorian period เนี่ยเขาคนอังกฤษนี่กดขี่เรื่องเพศหมายถึงว่าจะไม่คุยเรื่องเพศ
อืม
แบบห้ามมีอารมณ์ทางเพศอะไรเงี้ยนึกออกป่ะเพราะนั้นเขาก็รับกันไม่ได้ที่มี <laughs> จูเดวิดโผล่มา
อืมอืม
ก็ต้องไปทำให้ใบไม้ปิดไว้
อันนี้คือตัวที่เป็นแบบจำลอง
ใช่ใช่
ต้องทำเป็นใบไม้ปิด อ่าครับ
ทำไมให้ปิดไว้ใช่ อันนั้นก็เป็นเรื่องตลกสะท้อนใน culture ช่วงวิกตอเรียน
อืมอืมอืม มันจะมีสลับกันนะฮะ ช่วงไหนที่แบบเปิดเผยได้ ช่วงไหนเปิดเผยไม่ได้สลับกันแบบนี้บ่อยครั้ง
เออใช่ไอตัวช่วงวิกตอเรียนนี่ตลกมากแล้วก็ห้ามมีอารมณ์ทางเพศอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
แบบเก็บกดสุดๆเลยนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีใกล้อัลเบิร์ตฮอลล์
ฮะ อืม
ใกล้ไฮพาร์คนะฮะใกล้
ครับ
Science Museum
ครับ
เดินกันเป็นแถบเลยตรงนั้นนะถนนเส้นนั้นนะฮะ
อืม ฮะ
ซึ่งก็มีของดีๆเยอะเลยแล้วก็
อืม
อ๋อวิลเลียมมอริสวิลเลียมมอริสนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากในช่วงประมาณนะวิกตอเรียนเหมือนกันกลางศตวรรษที่สิบเก้านะครับและเป็นดีไซเนอร์เป็นเจ้าของโรงงานเป็นคนที่ออกแบบโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะสวยมากงานของเขาดีมากงานของเขาก็มี
ครับ ครับ อืม ครับ
session หนึ่งเลย
อืมใช่
ที่รวมไว้ไว้เป็นห้องของเขาเลยที่วิลเลียมของวิลเลียมมอริสเลยนะครับ
ครับ อ่า และยังมีเป็นพรมทาเพสตรี
ใช่ tapestry tapestry เนี่ยเราจะเรียกว่าเหมือนกับฉากที่เป็นพรม
ครับ
ใหญ่โตมากโอ้อันนี้พิเศษมากแล้วเขาเปิดไฟสลัวสลัวเปิดเพราะกลัวทำลายแสงมันทำลายนะฮะ
ครับ
ทั้งหมดจะเป็นของควีนหมดเลย
อืมเห็นบอกว่าเป็นของศิลปินยุคเรเนซองส์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งที่ชื่อว่าราฟาเอลด้วย
และ ถูกต้องเลยฮะอันนี้เป็นงานที่โอ้โหหาค่าไม่ได้เลยสุดๆเลยแล้วก็โอ้โหประมาณแผ่นใหญ่มากอาร์ตแผ่นแบบ
ฮะ อืม อืมอืม
สิบเมตรห้าเมตรเจ็ดเมตรอะไรเงี้ย
ครับ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะแล้วอันนี้ต้องหาโอกาสไปดูให้ได้เลยเอ่อออกแบบโดยราฟาเอลนะฮะเพราะนั้นก็
อืม อืม หาดูยากนะฮะ
ใช่ใช่ก็คงจะวาดก่อน แล้วก็ขยายเป็นพรมอะไรเงี้ยเผลอๆว่าสเกลจริงด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็เขาต้องควบคุมคุณภาพนะฮะแต่นี่พิเศษมากพิเศษสุดๆเลย
ครับ อืม
ก็เป็นงานของราฟาเอลที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็มีของดีอยู่เยอะเลยแล้วก็คือถ้าเกิดจะแบ่ง บรรยากาศที่ ลอนดอนเนี่ยที่ก็ก็จะเขาจะแบ่งคือก็อังกฤษกับฝรั่งเศสเขาก็ข่มกันนะนะ
อืมครับ
บอกว่าลูฟเนี่ยใหญ่ที่สุดก็จริงแต่ว่าเราเนี่ย ลูฟเนี่ยรวมสามอันอยู่อันเดียวของเราเนี่ยถ้าเรารวม National Gallery British Museum
ฮะ ครับ
แล้วก็ Victoria ด้วยก็ใหญ่กว่าลูฟ <laughs> เขาบอกเขาก็คุยทับกัน
นะก็ต้องยอมรับว่าสองประเทศนี้
นะฮะ
พิพิธภัณฑ์ของเขาน่าสนใจจริงๆฮะ
เออก็ส่วนหนึ่งก็ไปจิกเข้ามาเยอะเลย
อ่าอันนี้ผลงานของเทอร์เนอร์นะอาจารย์นี่คือที่บรรยากาศที่เวนิสนะอาจารย์
<laughs> อ๋อฮะสุดยอดเลยครับ
อ่าเขาเคยไปอยู่ที่เวนิสอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะแล้วก็ไปแบบ
อืม
painting แบบบรรยากาศของเวนิสอะไรเงี้ยเขาชอบนะฮะเขาชอบอยู่
ไปทั่วเลย เยี่ยมเลย ฮะใช่ก็เดินทางเยอะเนาะแค่นี้เดี๋ยวเราไปเล่ากันต่อนะครับ
ครับ ได้ครับโอเค
แล้วก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ